วันนี้จะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการรีวิวจุกหลอก คือแพงสุดเพราะว่ามันเน้นดีไซน์มีเพชรเป็นอลูมิเนียม จุกหลอกมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi สวัสดีค่ะ พร้อมเองและพลอยเอง เขาชอบมากเวลาแม่พูดนะ ชอบฟังนะคะ ตอนนี้เด็กเริ่มมีพัฒนาการในการฟังดีมากๆ แล้วก็เริ่มมองเห็นแล้วนะคะอ่ะวันนี้ที่แม่จะมาคุยและก็มารีวิวนะคะ นั่นก็คือรีวิวจุกหลอกนี่อย่างเงี้ยเวลาเบบีแบบเริ่มงอแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีระหว่างที่รอที่เขาจะกินนมถึงเวลากินนมแต่ยังไม่ใช่เวลากินนมที่จริง ๆนะคะ เราก็สามารถให้จุกหลอกเขาเพื่อให้เขาดูดเพื่อความสบายใจได้ ต้องบอกก่อนว่าพร้อมไม่ได้ดูดตลอดเวลานะ เขาจะดูดแค่เฉพาะเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาอยากนอน หรือเวลาที่เขาแบบ หิวมากๆพลอยก็จะให้เขาดูดนะคะ เพื่อให้เขาแบบผ่อนคลายสบายใจ แล้วก็ทำให้เขาไม่เครียดจนเกินไปนะคะ เพราะบางทีเราปล่อยให้เด็กหรือน้องแบบลูกเราร้องจนเกินไปคือเขาเครียด แล้วก็อีกข้อหนึ่งบางทีเขากินนมเร็ว แล้วเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองอิ่ม การที่ให้จุกหลอกก็ทำให้เขาดูดแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเขาผ่อนคลายแล้วเขาโอเคแล้ว บางทีแม่ๆคิดว่าการที่เขาร้องคือเขาหิว เขายังกินไม่อิ่ม แล้วก็ให้กินนมอีก ก็กลายเป็น overfeeding นะคะ ลูกก็จะอาเจียนออกมาได้นะคะ ก็ข้อดีของจุกหลอกก็มีมากมาย ส่วนข้อเสียนะคะ ก็อย่างที่เคยโพสต์ไปบอกเนาะ ก็ ถ้าดูดนานๆ ดูดติดต่อกัน จะทำให้ฟันผิดรูป อันนี้คือจะเป็นได้ในกรณีที่ เด็กดูดติดแบบตลอดเวลา แล้วก็ดูดยาวนานแบบปี 2 ปีแบบก็ยังไม่เลิกนะคะ แต่อันนี้พลอยก็ plan ว่าจะให้เขาค่อยๆลดลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ข้อดีของพร้อมเนี่ยคือเวลาเขาดูดเนี่ย ถ้าเขาเมื่อยปากหรือเขาแบบไม่อยากเอาแล้ว เขาก็จะคายออกมาเอง หรือเวลาเขาหลับเนี้ยเขาก็จะบ้วนปุ๋ยออกมาเองนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เด็กเนาะ บางคนลูกเพื่อนพลอยอย่างเงี้ยก็คือไม่เอาจุกหลอกเลย แต่ก็คือก็ทำให้ชีวิตแม่ลำบากขึ้น เพราะว่าลูกอยากกินนมตลอดเวลาพอกินเข้าไปเยอะๆก็ทำให้แหวะนมอ้วกออกมานะคะ ก็ทำให้เป็นกรดไหลย้อนได้ อันนี้ก็พูดถึงข้อดีของจุกหลอกนะ แต่วันนี้ก็คือจะมารีวิวให้ฟังแหละว่าจุกหลอกที่พลอยใช้มาเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนว่าทดลองใช้เองแบบทุกอันนะคะ แล้วก็ให้พร้อมเขาดูด เพราะเด็กแต่ละคนอาจจะชอบแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน อันนี้แม่ๆก็ต้องคอยดู ถ้าอยากจะให้พลอย guideline นะคะ ดูของที่น้องพร้อมใช้ว่ามีของยี่ห้ออะไรบ้างที่พลอยเคยให้พร้อมเขาใช้แล้วเขาดูดนะคะอ่ะเริ่มจากยี่ห้อที่เขาดูดอยู่ตอนนี้เลยละกันนะคะ ชื่อว่า Bibs นะคะ Bibs B I B S นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ อันนี้จะเป็น แบรนด์ของประเทศเดนมาร์กนะเขาบอกว่าใช้ยางพาราธรรมชาติแบบ 100% มันก็คือไม่มีสารปนเปื้อนนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เด็กดูดก็คือปลอดภัยไม่ได้มีอันตรายใดๆ แล้วก็ตัวยางของเขาเนี่ยก็คือจะนุ่ม นี่นะคะ ก็คือจะนุ่มเสมือนนมแม่ แล้วตัวจุกของเขาเนี่ยรูปลักษณ์มันคล้ายๆกับนมแม่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้เขาชอบแล้วเขาก็ดูดรู้สึกเขาสบายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักเบา และที่พลอยชอบเพราะว่าเขามีห่วงตรงนี้เวลาเราจะดึงออกหรือเราจะห้อยอย่างเงี้ยมันก็สะดวกเราไม่ต้องไปจับตัวจุกนะคะ เพราะถ้าเราจับแล้วมันคือมีเชื้อโรคติดแล้วเราต้องไปล้างนะคะ ข้อดีก็คือมันเบาแล้วก็เนี่ยพอเขาดูดแล้วอะเวลาเขาดูดแรงๆตรงเนี้ยจะไม่เป็นรอย เพราะว่าเขาถูกออกแบบมาให้มันไม่ได้ติดปาก นี่เวลาเขาดูดมันก็จะไม่ได้ติดปากแบบนี้นะคะ อันนี้คืออันที่หนึ่งที่พลอยใช้นะคะ ส่วนอันที่สองที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นสีเขียวๆที่น้องพร้อมดูดนะคะ อันนี้ของแบรนด์ Nanobe นะคะ Nanobe เนี่ยเขามีขวดนมที่เสมือน จุกนมแม่ด้วย แล้วก็มีตัวนี้ด้วย ข้อดีของ Nanobe ก็คือเขาจะมีตรงรูแบบนี้นะคะ รูเป็นนิ้วนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับบังคับการดูดของลูกได้ ซึ่งอันนี้พลอยก็ไม่เก็ตเท่าไหร่นะ เพราะว่าพลอยไม่รู้ว่าจะไปบังคับการดูดของลูกยังไงนะ แต่ว่าก็สีสันสดใสเอยอะไรเอยแล้วก็เป็นซิลิโคนนุ่มๆนะคะ แต่ถ้าเขาดูดแรงๆอันนี้ก็ยังจะทำให้เขาเป็นรอยแดงๆนิดนึง เพราะพร้อมเขาดูดแรงมาก แต่ถ้าสำหรับลูกใครไม่ได้ดูดแรงก็อาจจะโอเคนะ เพราะว่าจุกเขาเล็กมากๆมันไม่ต้องกลัวว่าปากจะยื่นจะเหวอจะอะไรอย่างนี้นะคะ จุกเขาค่อนข้างเล็ก แต่ข้อดีของยี่ห้อนี้ก็คือพีเจียน พีเจียนนะคะ เป็นพลาสติกวัสดุเบาเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วเขาก็ชอบที่เขามีกรอบ เก็บมาให้โดยเฉพาะเลย แบบนี้นะคะ สะดวกมากๆ จริงๆ อันนี้พลอยก็ชอบนะ นี่เก็บแล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้เลย มันก็สะดวกเวลาพกพา แล้วก็มีไอตัวห้อยๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ดึงง่ายเก็บง่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวจุกก็คือจะมีลักษณะเล็กและแบน นะคะ แบบนี้ ซึ่งถามว่าดีไหม อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ และจุกเขาจะมีไซส์บอก มีไซส์ S ไซส์ M เหมาะตามแบบอายุของเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ชื่นชอบก็หากันมาใช้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ชอบ ส่วนนี่เป็นตอบสนองนิดของแม่เอง อันนี้นะคะ เป็นจุกหลอกที่แม่สั่งมาจากเว็บไซต์ของอเมริกา ไม่ได้มีอะไรหรอก คือมันสวยงามทุกคน มันสวยงาม แต่ด้วยความที่มันเป็นอลูมิเนียมอ่ะ มันก็แอบหนัก นี่ มันเป็นแบบนี้ ถามว่าได้ใช้ไหม ตอบเลยว่าไม่นะ แต่เขาก็มีที่เก็บแบบนี้ มาให้แบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าจุกหลอกแต่ละอันมันมี ลักษณะที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่มันก็จะมีรูปร่างคล้ายกัน แล้วก็ วัตถุประสงค์ในการใช้งานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลูกใครก็ให้ลองซื้อมาใช้แล้วกัน เพราะว่าปากเด็กแต่ละคนรูปปากเด็กแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกัน ส่วนพร้อมนะก็คือพลอยว่าเขาชอบอันนี้แหละ เพราะว่ามันเบาแล้วก็มันดูดง่ายสบายและที่สำคัญคือเขามีหลายสีมากๆ มีประมาณน่าจะ 40 50 สีหรือ 60 สีสักอย่างพลอยจำไม่ได้นะ แต่ว่าเราสามารถเลือกซื้อได้เลยอย่างของพร้อมเองพลอยก็ซื้อมาไว้ให้ทั้งหมด 3 อันนะคะ 3 สี และจุกหลอกที่ดีในการใช้นะคะ ไม่ควรใช้เกินประมาณ 3-4 เดือน คือต้องเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าตัวยางตัวอะไรเอ่ยมันก็เสื่อมสภาพตามกาลเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแม่ๆก็ควรจะเปลี่ยนจุกหลอกให้ลูกทุก 3-4 เดือนนะเนี่ยเห็นไหมพอเขาดูดไปสักพักเขาสบายใจเขาก็หลับแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้งอแงเนี่ยถ้าปกติต้องพาเดินพาอะไรอย่างนี้แล้วนะกว่าจะหยุดร้องนะคะเนี่ยถ้าเขาหลับสนิทก็คือเอาออกได้ อันนี้ยังหลับไม่สนิทดีนะคะทุกคนอ่ะและมีอีกหนึ่ง item นี่หนึ่ง item ที่แม่ชื่นชอบแล้วเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะคะ อันนี้คือเหมือนเครื่องฆ่าเชื้อจุกหลอกโดยเฉพาะนะคะทุกคน นี่นำเข้าจากประเทศเกาหลี ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวแม่จะขึ้น contact ร้านเขาไว้ให้นะ เพราะพลอยก็เพิ่งสั่งมาจากร้านในเน็ตในออนไลน์เนี่ยนะคะใน IG นะ น่ารักมากๆเลย ตอนแรกก็คิดว่ามันใส่ได้เฉพาะยี่ห้อ a b i p s นี่หรือเปล่านะ ปรากฏเขาบอกว่าใส่ได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะคุณแม่ นี่ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าฆ่าเชื้อโรคภายใน 2 นาทีนะคะ ได้ถึง 99.9% เอ้ย ดีมาก เพราะว่าบางทีเราออกไปข้างนอก หรือเขาดูดตอนกลางคืนนะ เราคงไม่ลุกขึ้นมาแบบไปลวกให้เขาหรือฆ่าเชื้อให้เขา เพราะฉะนั้นการที่มีเครื่องนี้ไว้ก็ดีมากๆ พอเขาดูดเสร็จเช็ดๆอะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดแล้วก็ใส่เครื่องนี้ได้เลย แต่ข้อแนะนำคือต้องให้จุกหลอกแห้งก่อนนะ แล้วเข้าไปใส่ในเครื่องนี้ เอาคล้ายๆกับว่าเป็นเครื่อง UV ฆ่าเชื้อขนาดย่อมนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ อ่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวจุกหลอกนะ ส่วนราคาต่างๆพลอยจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่บ้าง แต่เอาเป็นว่าอยู่ในเลนจ์อยู่หลักร้อยนะ มีแค่อันนี้คือแพงสุดเพราะว่ามันเน้นดีไซน์ มีเพชรเป็นอลูมิเนียม อันนี้พลอยสั่งมาประมาณ 1,000 กว่าบาท บวกค่าส่งค่า tax อะไรเบ็ดเสร็จก็ประมาณตกประมาณ 2,000 บาทได้นะสำหรับจุกหลอกอันนี้นะคะ ก็ใครที่ชื่นชอบอันไหนแบรนด์ไหนก็หาซื้อมาลองให้เบบีลองดูดได้ แต่อันนี้สำหรับพร้อมพลอยคิดว่าเขาโอเคที่สุดแล้วนะคะ หลับและคอก ง่วงแล้วครับแม่ ผมดูดแล้วผมสบายใจครับ โอเคค่ะสำหรับวันนี้การรีวิวจุกหลอกก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะ และถ้าอยากได้ทำคอนเทนต์อะไรหรือข้อมูลอะไรที่อยากรู้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลย เพิ่มเติมกันมาได้นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่นักรีวิวลาไปก่อน บาย นี่เห็นไหม เอาออกเองอ่ะลูก
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย